สวัสดีจ้าทุกคนวันนี้ยายจะตำน้ำพริกเผาอันนี้ยายตำไอ้พริกหอมกระเทียมคั่วแล้วนะจ้าแล้วยายจะใส่มะขามเปียกลงไปจ้า แล้วเราจะตำแล้วก็จะไปผัดจ้าทุกคน อันนี้ยายใส่น้ำมันไปแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวจะใส่พริก ที่เราตำก่อนเลยจ้ะ น้ำพริกเผาผัดจ้า ใส่น้ำปลาจ้ะ ชูรสจ้ะ น้ำตาลทรายจ้ะ ออกหวานๆหน่อยนะทุกคน หอม แค่นี้ก็เสร็จแล้วจ้า กินกับผักต้มผักสะเดาลวก อร่อยจ้า ปิดแก๊ส นี่จ้าน้ำพริกเผาผักจ้าจ้า น่ากินไหมจ้าทุกคน เก็บหม่อนจ้าหม่อนเมอรี่ หม่อน เมอรี่ ยายมาปล่อยเป็ดนะจ้า วันนี้ขายเป็ดไข่ไม่ถึง10 ใบเอง วันนี้เราจะทำเมนูแกงสับไก่จ้า แกงสับไก่นะทุกคนทุกคน อันนี้เราก็เติมน้ำมันลงไปนะคะทุกคนค่ะ น้ำมันจ้า อันนี้ก็แกงจ้า ไม่ต้องเยอะเดี๋ยวมันจะเผ็ด ผัดแกงให้หอม นี่จ้ะ นกที่เราสับไว้นะทุกคน ไก่ไม่ใช่นก เจออีกแล้ว มีฟ้าเซลล์อยู่ข้างๆเราลวนให้แห้งเลยนะคะ ไหนอะไรลูก ผัดให้แห้งนะคะทุกคน สวัสดีนะคะสวัสดีสวัสดีแล้วก็สวัสดี เติมน้ำปลาลงไป ซอสฝาเหลือง ไม่บอกนะว่ายี่ห้ออะไรอ่ะ ชูรสไม่บอกนะว่ายี่ห้ออะไรอ่ะ น้ำตาลหน่อยจ้า เดี๋ยวไม่ได้ค่าโฆษณา โฆษณาเข้าด่วนๆ สวัสดีแล้วก็สวัสดีสวัสดีแล้วก็สวัสดี นี่จ้าหน้าตาแกงสับไก่จ้า อันนี้เราจะเติม ใบกะเพรากับ พริกอ่อนลงไปจ้ะ ขอโทษขออภัยนะคะ ยายหันหน้าหนีนะยายไม่ได้ หันหน้าใส่นะทุกคน น่ากินจังเลยคุณผู้ชม ฉุนด้วย ไม่ต้องใส่ผักอะไร เพราะเราไม่ใส่ มะเขือเราก็ไม่มี ปิดแก๊สจ้า นี่จ้าแกงสับนกของเรา น่ากินไหมจ้าคุณผู้ชม ยายจบคลิปแค่นี้ก่อนนะจ้าสวัสดีจ้า